ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Ter นะครับ ตอนนี้ผมอยู่นี่ครับเบิ้มนะครับผม แล้วก็เราอยู่บนรถนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่เนปิดอว์นะครับ เดินทางจากย่างกุ้งนะครับ ระยะทางจาก ย่างกุ้งเนี่ยไปเนปิดอว์ก็ประมาณ 350 กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศการเดินทางเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับ โอเคครับผม ลืมบอกไปครับ เวลาตอนนี้ที่เราเดินทางนะครับ คือ 8:50 นะครับ เรายังอยู่ในตัวเมืองย่างกุ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเมื่อเราถึงที่เนปิดอว์นะเราใช้เวลาการเดินทาง เท่าไหร่นะครับ จนไปถึงที่เราเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะครับโอเคครับผม ครับวันนี้เราจะไปกันที่เนปิดอว์นะครับ เมืองหลวงแห่งใหม่ของประเทศพม่านะครับ จะไปดูบรรยากาศของเมืองเนปิดอว์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วเราจะไปพัก1คืนที่โรงแรม Excel Capital Hotel นะครับ ซึ่งผมจองผ่าน trip.com นะครับ ด้วยราคาเพียงแค่ คืนนึงก็ 1,055 บาทนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังผ่าน ในส่วนด่านเก็บเงินในที่เส้นถนนไฮเวย์ย่างกุ้งมันเดเลนะครับ ถนนไฮเวย์ย่างกุ้งมันเดเลนะครับ มีความยาวทั้งหมด 587 กิโลเมตรนะครับ โดยเริ่มจากเมืองย่างกุ้งนะครับ ผ่านเมืองเนปิดอว์นะครับ แล้วไปสิ้นสุดที่เมืองมันเดเลนะครับผม ซึ่งเป็นเส้นทางที่สร้างขึ้นมามีความ สะดวกสบายในเรื่องของร่นระยะทางในการเดินทางได้มากเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับถนนมอเตอร์เวย์ในบ้านเราครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงจุดพักรถนะครับ บนถนนเส้นไฮเวย์ย่างกุ้งมันดาเลย์นะครับ เราก็วิ่งมาประมาณ 200 กว่ากิโลนะคร่าวๆนะ 200 กว่ากิโลแล้ว เพราะถ้าเราวิ่งไปเนปิดอว์เนี่ยประมาณ 300 กว่ากิโล 350 กิโลคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณครึ่งทางแล้วล่ะนะ ก็เดี๋ยวเราพักกินข้าวก่อนครับ ตรงนี้เป็นจุดพักรถนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเราไปกินกันตรงไหนมา เวลาตอนนี้ก็ 11:53 แล้วนะ เกือบเที่ยงแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามากินกันร้านนี้แล้วกัน นะครับ Express ตรงนี้น่าจะเป็นฟิลเนะฟิลเอ็กซ์เพรสเนะป่ะเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันตรง อาหาร เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเนะ มีอะไรบ้าง มันมีข้าวผัด สองแบบเลยข้าวผัดแบบนี้กับแบบนี้ อันนี้มันแตกต่างกันอย่างวันเนี้ย น่าจะเผ็ดนะตัวนี้น่าจะคลุกเครื่องแกงนะ
สั่งมา คนละจานแล้วความแข็ง
เราไปกลับไหมล่ะ
ก็ได้
มันเนี่ยมันมีกุ้งนี่เอาเล่นน่ากินนะตัวเนี้ย
สั่งเป็นกลับ ถามว่าถามก่อนอยากกินอะไรบ้าง
เอาเลยมั้งอันนี้นี่มา พราวเนี่ย โอเค โอ้อันนี้ขมิ้นจ่อเนี่ย ขมิ้นจ่อนั้น
ထမင်းကြော်
นิดวัน อย่างละจาน
ဟိုအဲ့ဒါအပေါ်ကထမင်းစီ
นะ โอเคแค่นี้พอไหม
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
ไม่
กินยังเดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน
ဟောဒီโอเค
เวลาเดี๋ยวมาแล้วค่อยว่าอีกทีกัน มาเหมือนเก้าอี้ดนตรีนึกลุกปุ๊บต้องรีบนั่งเลยเดี๋ยวไม่มีที่
พอสั่งอาหารเสร็จก็ไปห้องน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าห้องน้ำ บนถนนไฮเวย์นี้สะอาดหรือเปล่านะครับผม
ห้องน้ำผมถือว่า ใช้ได้นะความสะอาดนะถ้าเป็นแบบห้องน้ำแบบไอ้บนถนนเส้นไฮเวย์นะ ถือว่าสะอาดใช้ได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้อาหารก็มาแล้ว นะอาหาร ตอนนี้เป็น ขมิ้นจ่อข้าวผัด ข้าวผัดน่าจะแบบจืดๆเนี่ยส่วนนี้เป็นขมิ้นจ่อแบบน่าจะเป็นคลุก พริกอ่ะน่าจะเผ็ดหน่อยนะครับแล้วก็อาหารตรงนี้ก็ผัดผักนะครับแล้วก็กุ้งตัวใหญ่นะ กุ้งอันนี้พาวเนื้อโอเคปลาซูนตัวใหญ่นะอันนี้ใหญ่สุดปลาซูน very big very big ปลาซูนอาจี มาเดี๋ยวดูรสชาติเดี๋ยวชิมรสชาติก่อนเป็นยังไง ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะสีมันแดงแต่ไม่ค่อยเผ็ดแต่ว่ามีรสเผ็ดนิดๆอร่อยไหมอร่อยเดี๋ยวดูรสนี่นะ ถือว่าเป็นข้าวผัดที่รสชาติดี ที่เราเคยกินมาในพม่านะเพราะว่ามันไม่จืด มันมีความเค็มนิดๆถูกป่ะมีรสชาติอันนี้แบบจืดหน่อยครับเหมาะสำหรับแบบคนไม่กินเผ็ดอะแบบเด็กๆกินได้แต่อันนี้ก็ไม่เผ็ดมากนะก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวดูผักเลย ผัดผักอร่อย กำลังพอดีไม่เค็มเกินไปด้วย
ဒီမှာလေးကဒီငါတော့ရဒီငါဒီခလောက်ရ
ถือว่าร้านนี้นะครับ115 ไมล์นะครับบนถนนไฮเวย์ย่างกุ้งมันดาเลย์ จุดพักรถจุดนี้ร้านเนี้ย ฟิลเอ็กซ์เพรสเนี่ยอาหารถือว่าอร่อยใช้ได้เลย ถ้าใครผ่านตรงนี้ผมว่าแวะตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีจุดพักรถไฮเวย์อยู่หลายจุดนะบางที่ก็ไม่ค่อยอร่อยเราเคยกินมาหลายร้านแล้วถูกปะ ร้านนี้ถือว่าใช้ได้ โอเคมาเริ่มกินข้าวกัน โอเคครับตอนนี้เราก็กินอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับราคา อาหารนะครับนี้ 39,690 จานนะครับ ส่วนราคาก็จะเป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นในคลิปแล้วกันเนี้ยโอเคแต่เนี้ยจริงๆราคาอาหารจริงๆมัน 37,800 นะแต่มันมี tax 1,890 เห็นไหม tax คือภาษีอ่ะ 1,890 มันจะบวก tax ไปในนี้เลย ไปจ่าย คุณรู้จัก โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงExcel Hotel นะครับอยู่ในเนปิดอว์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คอินก่อน ไป ก็ถือว่าโรงแรม เป็นโรงแรมค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่กว่าในย่างกุ้งที่เราไปอ่ะ นะค่อนข้างหรูกว่าราคาเท่ากันเลยนะ พันนิดๆเท่าแต่ไอ้ซันชองอ่ะที่เราไปอ่ะเท่าพอๆกัน
ရှိကြတယ်ရှိကြငါတော့မြင်နေမှာထောက်တော့ပြီးတော့မြင်နေ ဖုန်းနံပါတ်ဖုန်းနံပါတ်အမလေးဖုန်းနံပါတ်
ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าโรงแรมหรูใช้ได้อ่ะใหญ่ด้วย ราคาก็จองผ่านทิปก็รวมภาษีก็1,055 บาท ถือว่าถูกนะแต่เราไปดูห้องเป็นยังไงแต่ดูแค่สภาพโรงแรมบอกโอเคนะ มีสระว่ายน้ำตรงนู้นด้วย ข้างล่าง
ห้องอะไรเขาบอกห้องเรา
ไม่มีเดี๋ยวดูเขาถือกุญแจมา โอ้โหแต่ว่า เย็นซะแล้ว โอ้ อ่ะ โอ้ ห้องหรูเลยว่ะ อันนี้คือห้องพักครับหรูนะ ดูห้องน้ำนี่กว้างมาก
มีอ่างอาบน้ำ
โอเค โอเค เดี๋ยวให้สวิตน้องกันนะ อ่ะโอเค ให้สัก 3,000 แล้วกัน
2,000 ก็พอ
แค่เท่านี้โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับภายในห้องถือว่า ห้องดีกว่าโรงแรมที่เราเคยนอนที่ซานชองนะราคาเท่ากับซานชองเลยพันนิดๆถูกปะ แต่ว่าห้องเนี่ยห้องน้ำกว้างมาก มีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วในห้องน้ำแล้วเขาก็มี กระจกนะเหมือนแต่งหน้ากันถ้าเป็นผู้หญิงก็แต่งหน้าในห้องในนี้ได้เลย
มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
มีไดร์เป่าผมครบกระจกบานใหญ่ก็มีนะและกระจกสำหรับแต่งตัวในนี้เลยแต่งตัวในห้องน้ำได้เลย แล้วที่สำคัญนะ เขาจะมีตู้เซฟให้ ผมเห็นเกือบทุกโรงแรมเลยนะสมัยพม่ามีตู้เซฟให้ผมว่าดีนะสำหรับเรื่องความปลอดภัย แล้วมีอะไรตู้เสื้อผ้าใหญ่นะ อันนี้ตู้เสื้อผ้าผมว่าเขาค่อนข้างใหญ่เลยล่ะ นะครับมีตู้เย็น นะ มีตู้เย็นให้ในตู้เย็นมีอะไรบ้างมีน้ำให้2 ขวด ตู้เย็นก็มีน้ำให้2 ขวดนะ แล้วก็ นี่เฮ้ย มีน้ำข้างนอก2 ขวดแล้วแช่ไว้2 ขวดไม่รู้ ไอ้แค่เสียตังค์ป่ะไม่รู้นะไอ้ถ้าเรากินในนี้อาจจะเสียตังค์นะครับแล้วก็มีพวกชานะครับแล้วก็กาแฟชา2 ซองกาแฟ2 ซอง กาต้มน้ำร้อน มาดูมีอะไรอีกโอ้โห อันนี้ก็ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับกระจกเขามีเยอะนะกระจกตรงนี้ก็มีกระจก เนี่ย นะอันนี้ก็โต๊ะเครื่องแป้งมีทีวี คือชั้นเนี้ยเป็นชั้นทีวีเขาก็โอเคนะ วางข้าววางของได้ มีเก้าอี้2 อันตัวใหญ่เลยเก้าอี้อย่างใหญ่เลย แล้วก็มีเตียง2ดูวิวที่เป็นไง โอเคเรามาดูวิวตรงนี้กัน ไหนรูดไงวะ ถือว่าเป็นเราได้ห้องที่ได้วิวหน้าถนนเลยถือว่าสวยมากเห็นไหม
ออกไป
เห็นไหมดูวิวตรงผ่านหน้าห้อง มา ที่ห้องพักก็มีระเบียง นะครับวิวตรงนี้ ก็เห็นถนนกว้างเลยนะครับโซนเนี้ยเป็นโซนโรงแรม เพราะว่าเนปิดอว์เนี่ยเขาจะแยกเลยนะแยกโซนโรงแรม โซนอุตสาหกรรม โซน ทหาร มีสระว่ายน้ำโอเคนะสระว่ายน้ำมีสระเด็กกับสระผู้ใหญ่ เสียดายไม่เอาเกงว่ายน้ำมา
ครับตรงนี้เป็นวิวด้านหน้าโรงแรมนะครับเราได้ห้อง เป็นวิวที่ถือว่าเป็นวิวที่ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าเราจะมองออกมาปุ๊บเห็น ถนนนะครับซึ่งมีความกว้างนะครับ อยู่ด้านหน้าโรงแรมนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบของโรงแรมExcel Capital Hotel ในเมืองเนปิดอว์นะครับผม
เฮ้ยมาดูชักโครกแม่งสุดยอด <laughs> ดูก่อนของเล่นใหม่เฮ้ยถ่ายแล้วเฮ้ยถ้าหมุนไปเรื่อยๆอันนี้ มีปื๊ดออกมาอันนี้ไว้ล้าง นะหรือมันเราฉี่ก็ล้างธรรมดาถูกป่ะ แต่ถ้าเราเข้าหนักนะมันต้องหมุนมาฝั่งนี้ หมุนฝั่งนี้ปุ๊บ นี่เห็นป่ะมันฉี่ขึ้นบนแล้วก็อันนี้ความแรงนะอันนี้บิดมาเรื่อยๆมันก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น เนี่ยอันนี้แบบล้างก้นแบบชักโครกของแบบญี่ปุ่นอ่ะ ใช้ได้เว้ยนะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องใช้บริการมันหน่อยละ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศโดยรอบของโรงแรม Excel Capital Hotel นะครับที่อยู่ที่เนปิดอว์นะครับว่า บรรยากาศนอกโรงแรมเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเรามาดูกันแล้วกันมา พื้นที่เขาใหญ่นะ
ครับลืมบอกไปครับเรามาถึงโรงแรมนะครับก็ประมาณสักบ่าย 2 โมงกว่านะครับก็เกือบบ่าย 3 โมงครับ จากเดินทางก็ประมาณ8 โมงกว่านะครับใช้เวลาประมาณคร่าวๆคือ6 ชั่วโมงนะครับจากย่างกุ้งมาที่เนปิดอว์นะครับ เอาละครับเรามาเดินดูในบริเวณรอบโรงแรมนะครับก็เมื่อกี้ที่เจอคือเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นสระสำหรับเด็กนะครับตรงข้างหน้าผมเนี่ยเป็นสระสำหรับผู้ใหญ่ครับ ซึ่ง บรรยากาศโดยรวมถือว่าโอเคนะครับสระก็สวยงามใช้ได้ครับผมก็เหมาะกับการที่เรามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับถ้าเราอยู่โรงแรมเราอยากจะว่ายน้ำก็ มีสระให้ว่ายน้ำนะครับ แต่ว่า การท่องเที่ยวตัวนี้ที่เนปิดอว์เนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยคึกคักนะครับเพราะว่า ไม่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยนะครับผมน่าจะเป็น ชุดแรกๆนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติครับผมตอนนี้ครับ ครับตอนนี้ก็เราออกจากโรงแรมนะครับ ก็คือจะไปขับรถเล่นกันครับดูถนนโดยรอบในเมือง เนปิดอว์เป็นยังไงบ้างครับก็คือถนนเขาเนี่ย ค่อนข้างกว้างมากนะครับแล้วรถก็ไม่เยอะครับ แล้วถนนสะอาดนะครับแล้วตรงเกาะกลางหรือริมข้างทางเขาจะปลูกต้นไม้ไว้ตลอดทางซึ่งผมว่าสวยงามมากครับสวยงามกว่าในเมืองย่างกุ้งอีกครับเพราะว่ามันจะไม่จอแจนะครับและการจัดระเบียบในเมืองค่อนข้างดีมากครับที่เนปิดอว์ครับผม ครับ เราจะเห็นว่าในเมืองเนปิดอว์ครับจะมีจุดวงเวียนอยู่หลายจุดนะครับ ซึ่ง กลางคืนเขาก็จะติดไฟสวยงามนะครับ ตรงนี้ครับโอ้โหถนนตรงนี้ข้างละ8เลนนะครับตรงนี้ไม่ใช่น้อยนะครับสองฝั่งนี้ผมอยู่เลนนึงครับจะมีอีกเลนหนึ่งรถก็ ไม่ได้เยอะครับทำให้ขับรถสบายๆนะครับแต่ว่ารถที่นี่ขับไวนะครับอันตรายเพราะว่าถนนมันโล่งครับแล้วมันกว้างด้วย
ครับ ในส่วนของเมืองเนปิดอว์นะครับประวัติก็คือเขาเริ่มสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2548 นะครับสร้างเสร็จเมื่อปี 2551 นะครับแล้วเขาจะแบ่งโซน ไว้ 4 โซนนะครับคือโซนที่เป็นโซนราชการนะครับ โซนโรงแรม โซนในส่วนของอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็โซนทหารเขาจะมีโซนทหารเลยนะที่นี่แล้วเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการบัญชาการของ กองทัพในพม่าก็อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับแล้วจะค่อนข้างเข้มงวดเรื่องในความปลอดภัยนะในการเข้าเมืองมาเนี่ยเขาตรวจเข้มมากเลยนะ ฝั่งนู้นฝั่งเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8ข้างละ8ได้16เลน
ครับอันนี้ผมก็ให้เบิ้ม ลองถ่ายบรรยากาศถนนนะครับ โดยวิ่งข้ามเสี่ยงชีวิตเลยครับไปอีกฟากหนึ่งนะครับแล้วไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่า ความใหญ่โตของถนนที่เนปิดอว์เป็นยังไงบ้างครับ ผมนึกว่าเราอยู่บนถนนที่ หน้าพระบรมรูปเนี่ยที่เขาเดินสวนสนาม <laughs> ถนนกว้างมากนะครับ ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับจุดตรงที่เป็นตรงโซนทหารนะครับเขาจะไม่มีเกาะกลางเลยนะครับเป็นถนนสองฝั่งเลยโอ้โหอันนี้โล่งเลยครับเหมือนเขาไว้สวนสนามแท้ๆเลยครับอันนี้ถนนปกตินะครับซึ่งสัญจรทั่วไปที่ในเมืองเนปิดอว์นะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ตอนเช้าก็7โมงเช้านะครับ เราอยู่ที่โรงแรม Excel Capital Hotel ที่เนปิดอว์นะครับ เดี๋ยวเรามากินอาหารเช้านะครับ อาหารเช้า อันนี้ที่ อ๋อ อยู่นู่นเยอะอยู่ นู่น อันนี้โซนการ อาหารเขานะ ไป กินใช้ที่อยู่ไหน อ่ะเจ้าที่ไปไหนวะ ถูก ป่ะ ผมเน้นโปรตีนไข่2ใบ <laughs> เน้นโปรตีนเยอะ ไปเดี๋ยวหาที่กันเดี๋ยวไอ้กับอันนี้เราค่อยมาตักกลับอีกกลับแล้วกันเลย นี่ดีกว่า อันนี้นะเป็นมันฝรั่ง นิดหน่อย อันนี้น่าจะเป็น
ไก่
ไก่ใช่ปะ
เป็นไก่
ผมไม่เอาแบบผมไม่ชอบกิน จิบ นิดหน่อย เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกถั่วลูกไก่นะ บอยชอบกินมากมันเป็นเหมือนของอาหารอินเดีย จะใส่ในพวกขมิ้นจงขมิ้นจ่อนะไอ้ถั่วลูกไก่ อ๋อนี่นิดนึงปาท่องโก๋ กินเหมือนพระเลยรวมทุกอย่าง บิณฑบาต มีน้ำซุปนะครับอันนี้ก็มีน้ำซุปนะ พอแล้วอันนี้สำหรับผมพอแล้ว เอาน้ำส้มหน่อยจ้ะ โอเค เดี๋ยวกาแฟค่อยตบท้าย ตอนท้าย ครับเวลาตอนนี้ก็ 7:53 แล้วเรานัดคนรถให้มารับตอน 8 โมงเช้านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วก็รีบเช็คอินนะครับเพื่อจะ ไปเที่ยวต่อนะครับอีกสัก2ที่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะกลับย่างกุ้งกันแล้วก็สำหรับคลิปในการรีวิวของโรงแรมนะครับ Excel Capital Hotel นะครับที่เนปิดอว์ก็ ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับผมไป